สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันในนิยาย ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร และก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย ยังไงขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ซือวู่ยาศิษย์ลำดับที่เจ็ดของจีเทียนเต้าได้เดินทางมายังศาลที่ยังเมืองช้างอัน เพื่อมาพบเจอกับดาบปีศาจอยู่ช้างหลง หนึ่งในคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้า และแล้วนะครับ เขาซือวู่ยาก็สามารถทำให้อยู่ช้างหลงนั้นยอมที่จะใช้ดาบของตัวเองเสียบเข้ามาเพื่อเป็นการคลายล็อกกล่องลึกลับได้สำเร็จ ในเวลานี้ทั้งคู่ก็ยังคงสนทนากันต่อ ยังไงซะศิษย์พี่นะไม่ชอบที่จะเปิดเผยตัวออกมาข้าไม่คิดว่าเจ้าจะหาพบหรอกนะ ยังไงก็ตามนะครับซือวู่ยาพยักหน้าและพูดขึ้น ยังไงก็เถอะเดี๋ยวข้าจะลองดู บางทีนั้นศิษย์พี่ใหญ่อาจจะแสดงความคิดเห็นกับพวกเราได้ซือวู่ยาตอบกลับ อยู่ช้างหลงไม่รอช้านะครับ หลังจากได้ฟังแบบนั้นเขาชี้ไปยังทิศทาง ที่เป็นเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ ตอนนี้ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ได้อยู่บนหุบเขาผิงตูอีกต่อไปแล้ว เขาน่าอยู่ที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แน่ เสือวู่ยาเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับพังงะเล็กน้อย เหศิษย์พี่ใหญ่ ชอบฝึกฝนตัวเองอย่างสันโดษโดยเสมอมา เพราะงั้นภารกิจหลายอย่างจึงถูกลูกน้องของเขาเป็นคนสานต่อ ทำไมศิษย์พี่ถึงไปเป็น ไปที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ด้วยล่ะ นั่นมันไม่ใช่ถ้ำเสือหรอกเหรอ แต่แต่เป็นถ้ำมังกรก็ว่าได้ อยู่ช้างหลงตอบกลับมา เฮ้อ ข้าเองก็ไม่ชอบวิธีที่ศิษย์พี่ทำสักเท่าไหร่หรอกนะ เออ อยู่ช้างหลงพูดต่อในทันที เพราะอย่างนั้นข้าก็เลยจัดการกับเฉินหวนเจียไป ฮะ อะไรนะ ในฝั่งของซือวู่ยาตกตะลึง อยู่ช้างหลงพูดต่อในทันทีว่าข้านะได้เตือนกับศิษย์พี่ใหญ่และเฉินหวนเจียไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าหากพวกเขากล้าที่จะขวางทางข้า ข้าก็จะสังหารพวกเขาในทันที ข้าจะให้ดาบของข้านั้นได้อาบเลือดพวกเขา อยู่ช้างหลงได้พูดออกมาอย่างช้าๆ ซือวู่ยาได้ฟังแบบนั้นนะครับ ถึงกับอึ้งและพูดไม่ออกไปชั่วขณะหนึ่ง หลังจากนั้นสุดท้ายเขาก็พูดมาอีกครั้ง เฮ้อ ท่านกับศิษย์พี่ใหญ่มักจะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ศิษย์น้องเจ็ด เจ้านะมองเห็นภาพรวมโดยตลอด เจ้าคิดว่าศิษย์พี่ใหญ่นะทำถูกต้องหรือไม่ อยู่ช้างหลงกล่าวออกมา เออ ซือวูยาหยุดคิดไปชั่วขณะหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะยิ้มแย้มและตอบกลับมา ข้าว่าศิษย์พี่ใหญ่นะทำผิดไปแล้ว อยู่ช้างหลงที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ เจ้าน่ะมีสิ่งที่ไม่เหมือนใครจริงๆศิษย์น้องจิตในตอนนั้นเองนะครับกองทหารพร้อมกับม้าศึกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นณถนนอันยางในกองทหารมีผู้ฝึกยุทธชุดแดงที่มีอยู่ทั้งหมด สามสิบถึงห้าสิบ คนด้วยกัน อยู่ช้างหลงชี้ไปที่กองทหารนั้นเจ้าพูดถูกแล้ว เหวินสู้หยานน่ะส่งคนมาที่นี่จริงๆด้วย สือวูหยานนะครับเอามือไขว้หลังก่อนที่จะพูดออกมารอยพร้อมรอยยิ้มเฮ้อแม้ว่าเหวยสู้หยานนั้นจะไม่ลงรอยกับใครบางคนแต่คนพวกนั้นก็คงจะไม่ต่างอะไรกับฝูงตั๊กแตนเหวยสู้หยานช่างน่าเกลียดเกินไปจริงๆเฮ้อน่าเกลียดอย่างนั้นเหรอ ไม่สำคัญอีกแล้วว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่การเคลื่อนไหวของเหวยสู้หยานนั้นมันดูเชื่องช้าจนเกินไปสือฟูหยาพูดออกมาพร้อมรอยยิ้ม แล้วเจ้าล่ะศิษย์น้องเจ็ดเจ้าจะเคลื่อนไหวหรือไม่อยู่ช้างรงถามออกมาสือวูหยาสายหัวนะครับก่อนที่จะพูดออกมาในทันทีว่าเฮ้อข้าไม่คิดที่จะเคลื่อนไหวในตอนนี้ข้าอยากที่จะสังเกตการให้มากกว่านี้ก่อนค่อยลงมือนะศิษย์พี่รองไม่เห็นด้วยกับวิธีการของข้าหรอกเหรอ เฮ้อเจ้าก็รู้เจ้าก็รู้จักข้าดีนี่ศิษย์น้องสือวูหยาอยู่ช้างหลงตอบกลับไป กองทหารได้เดินตามไปท้องถนนนะครับ ท้ายที่สุดแล้วสือวูหยาก็ได้คารวะยู่ช้างหลงศิษย์พี่รองข้าจะต้องขอตัวก่อนข้าจะมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ โอเคอยู่ช้างหลงโบกมือก่อนที่จะพูดอีกครั้งฝากอะไรไปถึง เจ้าศิษย์พี่ใหญ่ด้วยสิบอกเขาว่าข้าน่ะจะไม่ยุ่งเรื่องของเขาและเขาเองก็อย่ามายุ่งเรื่องของข้าเช่นเดียวกัน ได้เลยศิษย์พี่ข้านั้นจะบอกแก่ศิษย์พี่ใหญ่ให้เองสือวูหยาพูดตอบรับในทันที หลังจากนั้นนะครับกล่องใบเดิมของเขาก็ได้ถูก ยกขึ้นและแล้วมันก็ได้ และแล้วนะครับมันก็ได้ติดตามพร้อมกับตัวของสือวูหยาได้หายไปในทันทีอยู่ช้างหลงเรือมองไปที่ร่างอันไร้วิญญาณที่นอนอยู่บนพื้นตัวเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนที่จะพูดมา เฮ้อข้าต้องขอโทษพวกเจ้าจริงๆที่ข้าไม่ได้จัดการกับพวกเจ้า แค้นต้องชำระเห็นทีข้าคงทำแบบนั้นไม่ได้เสียแล้วลาก่อนหลังจากพูดจบนะครับยูช้างหลงก็ได้กระโจนลงไป ทิศทางด้านล่างหลังจากนั้นตัวเขาก็ได้หายวับไปอยู่ช้างหลงได้ติดตามกองทหารรวมไปถึงเหล่าผู้ฝึกยุทธชุดแดงก่อนหน้านี้นั่นเองในขณะเดียวกันนะครับสือวูหยาก็กลับมาถึงสถานที่ที่เป็นรถม้าของตัวเองท่านเจ้าสำนักพวกเราเห็นดาบปีศาจตรงไปที่ภูเขาจินถิงซาน อ่าโทษทีนะครับเป็นภูเขาทองผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออใช่ที่เดียวกับ จินถิงซานหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันแปลเป็นไทยให้เนาะ ไม่จำเป็นต้องกังวลไปศิษย์พี่นะรู้ตัวดีว่ากำลังทำอะไรอยู่เจ้านะ มีข่าวอะไรเกี่ยวกับสำนักหยุนสำนักเทียนและสำนักหลัวไหม เออเจ้าสำนักนักบุญแห่งดาบหลัวซีชาน ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรหืมถ้าหากเจ้านั่นเคลื่อนไหวให้รีบรายงานข้าทันทีข้าเชื่อว่าศิษย์พี่รองต้องอยากประมือกับตัวเขาเป็นแน่ รับทราบแล้วท่านเจ้าสำนัก หลังจากนั้นนะครับในส่วนของซือวูยาก็ได้ไม่รอช้าโบกมือสั่งการขึ้นต่อไปในทันทีว่าเอาล่ะเราจะไปที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์กัน เออท่านเจ้าสำนักในตอนนี้เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยคนอารักขาขององค์จักรพรรดิ พวกนั้นจะไม่อนุญาตให้รถม้าบินเข้าใกล้ข้ากังวลว่าพวกเราอาจจะเจอปัญหาเข้า ตามกฎที่มีในเมืองหลวงทหารจักรพรรดิทุกคนนั้นสามารถกำจัดรถม้าบินที่เข้าใกล้เมืองหลวงโดยไม่ต้องแจ้งให้อีกฝ่ายทราบในทันทีถ้าหากมีการต่อสู้เกิดขึ้นจริงๆสำนักแห่งความมืดจะต้องเสียเปรียบมากแน่ๆเดิมที่คนจากสำนักแห่งความมืดก็ไม่ได้มีพลังเก่งกาจในการต่อสู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ามีเหรียญตาจักรพรรดิ พวกเราจะต้องเข้าเมืองได้เป็นแน่แท้สือวูหยาพูดออกมาอย่างมั่นใจโอ้อย่างนั้นเหรอท่านเจ้าสำนักท่านเจ้าสำนักช่างฉลาดหลักแหลมจริงๆงั้นพวกเราออกเดินทางได้ในขณะเดียวกันนะครับลู่โจก็ได้รับรางวัลเป็นแต้มบุญสองร้อยแต้มนะครับจากการสั่งสอนจูหงกงก่อนหน้านี้ตัวเขาลืมตาขึ้นอย่างช้าๆก่อนที่จะจ้องมองมายังแต้มบุญที่มีในระบบถึง แปดพันเก้าร้อยหกสิบสอง คะแนนเฮ้อฉันต้องการแต้มบุญอีกตั้งสามร้อยแต้มแต้มเพื่อที่จะไปซื้อพลังร่างอวตาร ปัญจะแห่งการเกิดใหม่ลู่โจกำลังจินตนาการถึงรางวัลใหญ่ที่จะได้มาจากการจับฉลากนำโชคในตอนนั้นเองตัวเขาจึงตัดสินใจที่จะเริ่มจับฉลากเอาล่ะ จับฉลากติงลู่โจได้จับฉลากนำโชคทั้งหมดไปสามครั้งนะครับและทุกครั้งที่ลู่โจจับก็ได้ค่าความโชคดีมาทั้งหมดในตอนนี้นะครับตัวเขามีค่าความโชคดีแปดแต้มแล้วเฮ้อคงต้องลืมมันไปสินะแต้มบุญที่หมิงซื่ออินได้มาจากการสั่งสอนศิษย์คนที่แปดในตอนนี้ก็ได้ถูกใช้ไปอย่างง่ายดายมันหมดแล้ว ในตอนนั้นเองนะครับหยวนเอ๋อตัวน้อยก็ได้วิ่งเข้ามาจากด้านนอกท่านอาจารย์รุยมูเซิงเจ้าเย่ และคนอื่นๆนะครับต่างก็รีบวิ่งตามมาลู่โจนะครับรีบปิดเมนูระบบก่อนที่จะถามขึ้นมาอย่างเยือกเย็นหืมมีอะไรงั้นเหรอ เจียงอาเฉียนได้ส่งข่าวมาให้พวกเราค่ะเจ้านั่นบอกว่าเหวยสู้หยานส่งคนมาถึง สามพัน คนเพื่อที่จะบุกจินถิงซานของพวกเราในตอนนี้พวกนั้นได้ผ่านเมืองอันหยางมาแล้วหยวนเอ๋อพูดรายงานขึ้น ก็สรุปว่ากองทหารนะครับก่อนหน้านี้ที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ส่งมาก็จะเป็น ผู้ที่ เป็นคนของเหวยสู้หยาน ที่พระเอกของเราเคยส่งคำพูดไปให้นะครับดูเหมือนจะมุ่งหน้ามาถึงจินถิงซานแล้วในอีกไม่ช้านี้ รุ่ยมู่เซิงในตอนนั้นก็พูดออกมาอย่างเสียงดังหืมเวยสู้หยาน ไอ้คนนี้มันไม่รู้จักอะไรเร็วอะไรดีสินะ เจ้านั่นไม่แม้แต่ยอมรับความผิดที่ก่อขึ้น แต่กลับส่งทหารมากันเช่นนี้ ท่านอาจารย์โปรดอนุญาตให้ข้าลงจากภูเขาไป ไปจัดการกับมันด้วยเถอะ ข้านั้นจะเป็นคนจัดการเจ้าพวกนั้นเอง เจ้าเย่เองก็พูดขึ้น ศิษย์เองก็ขออนุญาตด้วยค่ะ ท่านอาจารย์ เมื่อหยวนเอ๋อเห็นแบบนั้นนางก็อยากที่จะไปช่วยศิษย์พี่ทั้งสอง เออ ท่านอาจารย์ศิษย์เองก็อยากลงภูเขาเช่นกัน ลู่โจรีบโบกมือห้ามก่อนที่จะพูดออกมา เฮ้อ ข้าคิดว่าเวยสู้ยานคิดเรื่องนี้มาดีทีถ้วนแล้ว เจ้านั่นกล้าส่งคนมามากมายขนาดนั้นเพื่อมายังจินทิงซางของพวกเรานะ ท่านอาจารย์เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเวยสู้ยานน่ะจะแข็งแกร่งกว่าสิบมหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมหยวนเอ๋อนะครับได้ถามออกมาอย่างสงสัย ลู่โจตอบออกมาอย่างไร้อารมณ์ เฮ้อ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งอะไรของเจ้านั่นหรอก ข้าไม่คิดว่าเจ้าพวกนั้นจะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าด้วยซ้ำแม้ว่าจะส่งคนมามากกว่านั้นอีกกี่เท่าต่อให้ส่งคนมาเป็นหมื่นมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรในสายตาข้า เจ้าเย่ได้ยินเช่นนั้นรีบโค้งคำนับก่อนจะถามขึ้น เออท่านอาจารย์ท่านกำลังบอกว่าคนพวกนี้ไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ตวนมูเซิงนะครับได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้ <coughs> ตวนมูเซิงได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้พยักหน้าและเห็นด้วย เอออันที่จริง ศิษย์เองก็คิดแบบนั้น ในขณะนั้นเองนะครับผู้ฝึกยิดหญิงก็ได้เดินเข้ามาเพื่อโค้งคำนับและพูดขึ้นในทันทีว่า เออท่านปรมาจารย์คะศิษย์พี่สี่กลับมาแล้ว ให้เจ้านั่นเข้ามา ในไม่นานนะครับหมิงซื่ออินก็ได้เดินกลับมายังห้องโถงใหญ่ และแล้วเขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า ท่านอาจารย์ข้านั้นไปที่หุบเขาพยัคฆ์มาแล้วข้าได้เจอกับศิษย์น้องเจ็ดด้วย เจ้านั่นน่ะสัญญาว่าจะเปิดกล่องให้ข้าได้ข้าจะได้กลับไปเอา อีกเจ็ดวันให้หลังต่อจากนี้ ลู่โจพึก พึงพอใจนะครับเขาตอบกลับไปในทันทีว่าดีมากหมิงซื่ออินยังคงถามต่อไปเออท่านอาจารย์ท่านอยากให้ข้าพาศิษย์น้องแปดกลับมาที่นี่ด้วยไหมลู่โจพูดออกมานะครับพร้อมกับส่ายหัวเฮ้เจ้าเจ็ดกับเจ้าแปดนะไกลที่จะกลับมาแล้วถ้าหาก เราจับเจ้าแปดกลับมาในตอนนี้พวกเราจะไม่สามารถหาตัวเจ้าเจ็ดได้อีกเจ้าเจ็ดน่ะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเพราะแบบนั้นพวกเราควรปล่อยเจ้าแปดเอาไว้ก่อนโอ้ความคิดของท่านอาจารย์ทั้ง ช่างล้ำเลิศหมิงซื่ออินได้พูดออกมาพร้อมกับจัวอี้โค้งคำนับ ลู่โจมองไปที่หมิงซื่ออินก่อนที่จะพูดขึ้นอีกครั้งเจ้าได้พบเจ้าจิตหรือเปล่าหมิงซื่ออินพยักหน้าใช่แล้ว แผนการของศิษย์น้องเจ็ดล้ำลึกเกินไปข้าไม่เข้าใจสิ่งที่เจ้านั่นถามหาเลยแม้ว่าเขานั้นไม่ได้อยู่ในจินติงซานอีกต่อไปแต่ถึงแบบนั้นเจ้านั่นก็ยังคงเป็นศิษย์น้อง อยู่ดี สุดท้ายแล้วศิษย์น้องก็ได้ใช้พัดขนนกยูงของเขาเปิดไปที่กล่อง ในตอนนั้นพวกเขาเหลือ ในตอนนั้นพวกเราเหลือเพียงอาวุธของศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองเท่านั้น ข้าคิดว่าด้วยมันสมองของศิษย์น้องเจ็ด ข้ามีความมั่นใจอย่างมากว่า มันนั้นจะต้องครบเป็นแน่ ลู่โจส่ายหัวเล็กน้อย เฮ้อ เจ้าศิษย์คนทรยศนั่นคงจะสนใจแต่สมบัติในกล่องสินะ กล่องใบนั้นลึกลับมาก ศิษย์น้องเจ็ดยังคงมิอาจที่จะสามารถใช้กำลังเปิดมันได้ กุญแจเปิดกล่องชิ้นสุดท้ายนั้นคือห่วงแห่งรัก ในตอนนี้มันอยู่ในมือของท่านอาจารย์แล้ว พวกศิษย์พี่กับศิษย์น้องเจ็ดนั้นคงจะไม่สามารถเอาสมบัติในกล่องออกไปได้เป็นแน่ ลู่โจหยุดคิดเรื่องนี้ไปนะครับ ตัวเขานั้นพอรู้จักซือวู่หยา คนอย่างเขาไม่มีวันปล่อยกล่องสมบัตินี้ทิ้งไว้แน่ มีคนมากมายนะครับ รู้เรื่องทรัพยากรและสมบัติที่อยู่ในจินถิงซาน ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายในใต้หล้า คงจะไม่รู้แน่ว่าทรัพย์สมบัติที่มีเพิ่มมากขึ้นหรือลดลงไป แทนที่จะทิ้งสมบัติเอาไว้ในกล่องอย่างไร้ค่า การเปิดมันขึ้นมาย่อมดีกว่า ยังไงซะสาวกที่เหลือนั้น พวกมันก็ล้วนแล้วแต่คิดที่จะครอบครองสมบัติและบุคคลที่ใกล้เคียงและมีโอกาสที่จะสุขและบุคคลที่ใกล้เคียงที่จะได้สมบัติมากที่สุดก็มีแต่สาวกทั้งเก้าของจินถิงซานลูกศิษย์ของจีเทียนเต้าเท่านั้น ตอนนี้ปล่อยเรื่องกองไปก่อนก็แล้วกัน ลู่โจได้พูดสรุปขึ้นในทันที ท่านอาจารย์ นี่คือการฝึกยุทธของศิษย์ ศิษย์ได้เขียนมันลงไปหมดแล้ว ได้โปรดช่วยชี้แนะด้วย แต่ละคนนะครับได้ยื่นกระดาษของตัวเองที่พระเอกของเรานั้นได้สั่งให้เขียนรายงานการฝึกของตัวเองก่อนหน้านี้นั่นเอง เมื่ออ่านพวกมันนะครับ พระเอกของเราก็ได้ใช้ให้คนกลุ่มนี้เหล่าลูกศิษย์นั้นไปหยิบพู่กันมา พระเอกนั้นได้ทำการแก้ไขและเพิ่มหลักสูตรเพื่อที่จะให้เคล็ดวิชานั้นสมบูรณ์แบบ ในเวลานี้นะครับศิษย์ของเขาทุกคนมองไปที่ผู้เป็นอาจารย์อย่างกระวนกระวาย พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะพูดอะไรออกมา พวกเขาทั้งหมดนะครับทำได้เพียงแต่เฝ้าดูอาจารย์อย่างเงียบๆเท่านั้น ยวนเอ๋อ ค่ะ ท่านอาจารย์ เอาล่ะ นี่ไง ข้าได้ปรับปรุงวิชาฝึกฝนเสร็จสมบูรณ์แล้ว เจ้าจะต้อง เจ้าจะต้องฝึกฝนไปตามแนวทางที่ข้าเขียนไว้ให้ ลู่โจพูดออกมาอย่างใจเย็น และแล้วนะครับ พระเอกเองก็ยื่นหลักสูตรการฝึกให้กับทุกๆคน เจ้าเย่ รุ่ยมู่เซิง หมิงซื่ออิน จนทุกคนนั้นครบ ติง เคล็ดวิชาหยกแห่งความบริสุทธิ์ ติง สอนเคล็ดวิชาแห่งหยกบริสุทธิ์สำเร็จ ได้รับแต้มบุญสองร้อย สองร้อยแต้ม ติง สอนเคล็ดวิชายุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ ได้รับแต้มบุญสองร้อยแต้ม ติง สอนเคล็ดวิชาหยกเจิดจรัสสำเร็จ ได้รับแต้มบุญสองร้อยแต้ม เหล่าสาวกทุกคนนะครับต่างก็ดีใจและไม่รอช้าทำการจัวอี้คุกเข่าอย่างพร้อมเพรียงกัน พวกเรานั้นจะไม่ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวังแน่ ในตอนนั้นนะครับภาพก็ตัดมาที่ฝั่งของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์รถม้าของเราราชวงศ์คันหนึ่งได้บินเข้าใกล้คฤหาสน์แห่งหนึ่งที่อยู่ในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์อย่างช้าๆรถม้าคันนั้นถูกล้อมไปด้วยเหล่าฟื้อฟุกยุทธมากมาย พวกเขานั้นก่อตัวจนล้อมรถม้าคันนั้นเอาไว้โดยไม่เหลือแม้แต่ช่องว่างที่จะทำให้คนภายนอกผ่านไปได้ ที่ด้านบนของรถม้านะครับมีธงสัญลักษณ์ของเจ้าชายกระพือไปมาตามสายลมเห็นแบบนั้นนะครับสือวูหยาได้ยิ้มออกมาหืมศิษย์พี่ใหญ่ ทั้งเป็นผู้ที่มีความสามารถและเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญอย่างแท้จริงข้าไม่เคยคิดว่าเขาจะเข้าไปในคฤหาสน์ของเจ้าชายได้แบบนี้เฮ้ท่านเจ้าสำนักพวกเรา พวกเราควรจะไล่ตามเข้าไปใหม่ไม่ต้องรออยู่ที่นี่ดีกว่าครับท่านเจ้าสำนักสือวูหยานะครับบัดนี้กำลังเดินทางไปด้วยรถม้าบินตัวเขาได้เดินทางมาพร้อมกับกล่องลึกลับที่อยู่ในมือรถม้าของเขามีขนาดใหญ่โดยปกติแล้วการจะสร้างรถม้าได้หนึ่งคันมันจะต้องออกแบบโดยมุ่งเน้นไปที่ความสวยงามความสบายความเร็วในการบินแต่ถึงแบบนั้นนะครับก็ยังไม่ใช่วิธีที่เป็นการเดินทางที่เร็วที่สุดอยู่ดีสือวูหยาจับจ้องไปที่รถม้าเบื้องหน้าของตัวเขานะครับที่ลอยอยู่ต่อไป คนในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับเคยเห็น รถม้าของเราราชวงศ์บินอยู่บนท้องฟ้าก่อนแล้วเพราะแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีรถม้าคันใหญ่เพิ่มมาอีกสักคันในตอนนั้นเองนะครับชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อผ้าสีดำก็ได้ยืนขึ้นเบื้องหน้ารถม้าเขาจ้องมองไปที่ดินแดนที่อยู่เบื้องล่างของตนเองสาวกหญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ยืนอยู่ข้างๆได้โค้งคำนับก่อนที่จะพูดบางอย่างท่านเจ้าสำนักพวกเราใช้เวลาหกชั่วโมงด้วยกัน กว่าที่จะเดินทางจากภูเขาผิงตูมาถึงเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้ท่านควรที่จะพักผ่อนบ้างนะ ชายวัยกลางคนนะครับบัดนี้เขาก็ได้ชี้ไปที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะตอบกลับไปฮึข้าน่ะไม่ได้ออกจากหุบเขาผิงตูมาสักพักแล้วให้ข้าได้ดื่มด่ำกับทัศนียภาพอื่นนอกจากภูเขาและแม่น้ำบ้างเถอะเออเข้าใจแล้วค่ะท่านเจ้าสำนัก เมื่อเจ้าได้ยืนอยู่หน้ารถม้าคันนี้เจ้าจะรู้สึกเหมือนกับข้าข้านะเป็นผู้นำของพวกเจ้าถ้าหากพวกเจ้ายืนอยู่บนจุดสูงสุดเหมือนกับข้าได้แม้แต่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าก็เป็นเพียงแค่เมืองที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเท่านั้น ชายวัยกลางคนนะครับพูดออกมาอย่างช้าๆท่านเจ้าสำนักพูดได้ถูกต้องแล้วเฮ้อหรือมันไปซะเถอะพวกเจ้านี่น่าเบื่อเสียจริงชายวัยกลางคนพูดเสร็จนะครับก็ได้คิดอะไรบางอย่างและพูดขึ้นไม่ว่าข้าจะพูดอะไรสุดท้ายแล้วพวกเจ้านี่ก็จะก้มหน้าเห็นก้มหน้าก้มตาเห็นด้วยทุกอย่างไม่มีใครเลยที่มีความคิดเป็นของตัวเองช่างน่าเบื่อจริงๆเออท่านเจ้าสำนักมีใครบางคนกำลังมาหาพวกเราขอรับ เสียงของใครบางคนกำลังดังมาชายวัยกลางคนส่ายหัวยังไม่แยแส ไปจัดการเจ้านั่นสิ ชายที่มีพลังวรยุทธ์ล้ำลึกเขาบอกว่าท่านจะต้องอยากพบตัวเขาอย่างแน่นอนเฮ้น่าสนใจชายวัยกลางคนนะครับได้เดินไปที่อีกด้านของรถหมาหลังจากนั้นตัวเขาก็ได้มือเอามือเปิดหน้าต่างขึ้นชายวัยกลางคนนะครับเห็นชายคนหนึ่งถือกองลึกลับมาด้วยชายคนนั้นกำลังถูกผู้คุ้มกันล้อมตัวเอาไว้ผู้คุ้มกันของชายวัยกลางคนทั้งห้านั้นกำลังล้อมรอบชายผู้มาเยือนอย่างไม่ละสายตา ศิษย์พี่ใหญ่พวกเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะสือวูหยาได้พูดขึ้นหืม ให้เขาเข้ามาได้เข้าใจแล้วหลังจากผู้คุมทั้งห้าเห็นนะการอนุญาตของชายวัยกลางคนนะครับพวกเขาก็รีบแยกย้ายออกไปฟุบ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 ในที่สุดสือวูหยาก็ได้บินมาถึงรถม้าที่กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วสวัสดีศิษย์พี่ใหญ่สือวูหยาโบกมือทักทายอย่างสบายๆก่อนก่อนที่จะนั่งลงระหว่างกองลึกลับนะครับ บนรถม้า ชายวัยกลางคนที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ใครอื่นแต่เขาคือศิษย์ลำดับที่หนึ่งของศาลาจินติงชานชื่อของเขาคือ ยู่เฉิงไฮนั่นเองในตอนนี้นะครับเขาเป็นเจ้าสำนักทางใต้ที่มีชื่อเสียงกระชอนและมีขุมกำลังนั้นมากที่สุด เป็นหนึ่งในใต้ล่าก็ว่าได้อยู่เจิ้งไฮนะครับรีบพูดขึ้นมาในทันทีหืมเจ้าปกติยุ่งอยู่ตลอดเวลาฉะไหนเลยวันนี้ถึงมาเยี่ยมเยือนข้าได้ เออศิษย์พี่รองท่านศิษย์พี่ใหญ่ท่านนี่ก็ยังเป็นคนขี้เล่นเหมือนเดิมเลยข้าบอกท่านไม่ได้จริงๆสำนักแห่งความมืดของเราต้องทำอะไรหลายหลายต่อหลายอย่าง ในทางกลับกันศิษย์พี่นะ ไหนท่านถึงต้องเดินทางไกลจากหุบเขาปิงตูเพื่อมาเยี่ยมเยียนเจ้าชายถึงกฤหัสถ์ เป็นการส่วนตัวแบบนี้สือวูหยาพูดกลับไปในตอนนั้นเองนะครับยูเจิ้งไฮก็ได้เห็นลูกน้องของเขาจัดแจงที่นั่งให้กับสือวูหยา ศิษย์พี่รองนะ ศิษย์พี่รองของเจ้าได้สังหารคนของข้าไปคนหนึ่งถ้าหากข้าไม่ได้มาที่นี่เป็นการส่วนตัวข้าเกรงว่าข้าคงจะต้องเสียคนของข้าเพิ่มเป็นแน่เมื่อยูเฉิงไฮพูดนะครับถึงยูฉางตงบัดนี้นั้นน้ำเสียงของเขาดูเฉียบคมมากก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะมีบริบทการพูดคุยอีกเยอะอ่ะอีกยาวเลยนะครับกับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ศิษย์ทั้งเก้าของจินติงซานอย่างยูเจิ้งไฮเดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการอัปโหลดค่อนข้างนาน โอเคครับตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ในที่สุดเราก็ได้เห็นยูเจิ้งไห่แล้วแล้วก็เดี๋ยวในตอนหน้าเราได้เห็นขุมกำลังของยูเจิ้งไห่บอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างจึ้งนะครับแค่ไอ้พวกที่เป็นเขาเรียกอะไรนะครับบอดี้การ์ดอย่างเก่งอะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิป อีกตอนวันนี้สวัสดีครับ